ควักตังส่วนตัวซื้อที่ดิน สิบสอง ไร่ที่กำลังโดนยึด เปิดชีวิตหรูโตโน่ ภาคิน ควงนิชา ณัฐนิชา พร้อมครอบครัวเที่ยวเมืองหนาว เป็นพระเอกนักร้องเสียงดีใจบุญรักโลกขวัญใจประชาชน สำหรับหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ที่ปัจจุบันได้ผันตัวมาทำโครงการรักโลก พร้อมเผยเหตุซื้อที่ดิน สิบสอง ไร่ เพื่อช่วยชาวบ้านที่กำลังไม่มีที่ดินทำนาเพื่อเก็บไว้ปลูกป่าในอนาคต โดยหนุ่มโตโน่ได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมเป็นคนไม่ประหยัดจนเกินไป ผมจะใช้ซื้อของถ้าอยากได้ จะซื้อถ้าเห็นว่าสิ่งที่จ่ายเงินไปแล้วเกิดประโยชน์ ผมจะใช้ แต่ถ้าทำแล้วมันเดือดร้อนต่อตัวเอง ผมจะไม่ทำ ไม่ทำอะไรที่มันมากเกินไป ในเรื่องของตังค์เราจะค่อนข้างซื้อของที่เราชอบจริงๆ ไม่ได้ซื้อมั่ว แต่ถ้าเรื่องของกิน อาหาร ถ้าเพื่อนๆครอบครัวเราอยากจะกินอะไร เราจะพาเขาไปกินเลย เราจะไม่หวงกับเรื่องพวกไม่ดี เราไม่ยุ่งไม่เล่น ผมมองคำว่าพอเพียงเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ประหยัด ใช้แบบพอดี พอเพียงในแบบของผมนะครับ ส่งผลดีตรงที่ผมไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเราก็มีที่สามารถไว้ดูแลคนอื่น เอาไว้สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ถ้าเดือนนี้ปีนี้เราหาตังค์ได้เยอะ เราก็มีเก็บไว้บ้าง แล้วเอาส่วนหนึ่งไว้ช่วย อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ คือบ้านเราแบ่งเป็นส่วน ทำเอาแฟนๆสาวกสล็อตโนนี้ฟินหนัก โตโน่ ภาคินและนิชาณัฐนิชา ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน พาสองครอบครัวทำสิ่งดีๆร่วมกัน เสิร์ฟภาพฟินโมเมนต์มุ้งมิ้งแบบจัดเต็มมาแล้ว ล่าสุดฟินยับตับเข้าไปอีก เมื่อโตโน่นิชาจัดทริปพาสองครอบครัวไปเที่ยวกระชับความสัมพันธ์กันที่ประเทศญี่ปุ่น บรรยากาศในทริปสนุกสนานและสนิทสนมกันมาก โดยเฉพาะสองคุณแม่ที่รวมแก๊งกินเที่ยวแชร์ภาพร่วมเฟรมกันตลอดตลอด จะเป็นทริปเที่ยวหรือทำงานยังไงโตโน่นิชาก็ได้พาคนที่รักมาใช้เวลาดีๆร่วมกัน แต่ดูจากภาพในทริปนี้แล้วมีแววให้ลุ้นไปกันอีกรอบ